เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงช้าๆขั้นตอนการล่อน้ำปั้มน้ำ ขั้นตอนแรกคือดึงปลั๊กออก ปลั๊กไฟ เป็นดึงเลยโอเค
ครับ
ขั้นตอนที่สอง
ไขควงครับ
เดี๋ยวนะขอดูไขควงนิดนึงโอเคเยี่ยมมาก
เพราะว่า อันนี้
เดี๋ยวช้าๆก็ได้ไม่เบนไม่ต้องเร่ง
อย่างนี้มันจะมีสองครับผม
ไขควงตัวนี้นะแล้วก็เข้ามาที่
ครับผม ล็อกบิด
ล็อกตัวนี้ เดี๋ยวช้าๆช้าๆบิดไปซ้ายหรือขวา
บิดออกครับ ครับผมบิดออก บิดทางนี้ทางซ้ายครับ
บิดทางซ้ายนะ
ไป ไปขวา
ช้าๆโอเค
ครับผม เดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งนะครับ
ไม่ต้องรีบ อ๋อน้ำจะพุ่งนะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก็ได้เป็นช้า
ครับผม ลมอากาศมันเยอะฮะเดี๋ยวครับ
ๆอ๋อ
ไล่ลมออกก่อนฮะ
แต่เราต้องดึงปลั๊กออกก่อนเพื่อความปลอดภัยโอเค
ครับ ครับผม ไล่ลมออก
อ๋อก็คือว่า
ครับ
ถ้าเราเปิดเลยน้ำมันจะพุ่งออกมาเลยแต่เราไล่คือเราเปิด
ครับ
เปิดให้เบาๆคือให้ลมมันออก ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็นี่เสียงปุ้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 งนี่คืออะไรอะเนี่ย
น้ำครับ ครับเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงนะครับ
ได้
อันไหนก่อนดี